สวัสดี เรากำลังไปเที่ยวกันกับฝาแฝดของเรา และเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้น รถของพวกเราเสีย เลยพากันเดินหาที่สำหรับหลับนอนคืนนี้ กินขนมกับเราก่อนนะ ไม่ต้องคิดมาก ขอบใจนะแนน รถก็มาเสีย แถมต้องมาพักในป่าอีก แต่ก็ดีที่มีบ้านคน ไม่งั้นแย่แง่แง่นอนก่อนเลยนะแนน เราว่าจะออกไปยืดเส้นยืดสายหน่อย เมื่อเราออกมาข้างนอก เราก็ต้องตกใจเมื่อภาพที่อยู่เบื้องหน้า คือเจสัน ศุกร์13เจสัน มันไม่ใช่แค่ตำนานอีกต่อไป แต่มันคือเรื่องจริง รีบเก็บข้าวของออกจากที่นี่กันเถอะ เหยียบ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 เลย เราต้องรีบไป